Prinsiri จัดแคมเปญลดเด็ดเผ็ดแรงส่งท้ายปี กับบ้านเดี่ยวหรูใจกลางเมืองทำเลดีที่สุดใกล้สาทรที่โครงการปริญสาทรราชพฤกษ์
จาก 23.9 ล้าน พิเศษ 17.9 ล้านบาท ลดสูงสุดกว่า 6 ล้าน
ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น จากสาทรเพียง 10 นาที มุ่งหน้าไปทางเพชรเกษม
ผ่าน BTS และ MRT บางหว้า
เพียง 1 นาทีจะพบกับปริญสาทรราชพฤกษ์นี่คือบ้านเดี่ยวขนาด 258 ตารางเมตร พื้นที่หน้าบ้านจอดรถได้ 3 คัน บริเวณด้านข้างมีสวนสีเขียว ปรับเป็นมุมนั่งเล่นได้ เหมาะสำหรับคนรักต้นไม้มาก ๆ ประตูหน้าบ้านใช้ digital door lock ของโทสเทม เมื่อเข้ามาทางซ้ายมือจะพบกับห้องทำงานอเนกประสงค์ พร้อมกระจกตัดแสงบานใหญ่ เพิ่มพื้นที่ชมสวนภายในบ้าน ตรงกลางจะเป็นห้องโถงรับแขกขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับพื้นที่ทานอาหาร มีการตกแต่งเพดานด้วยดอกฟ้าซ่อนไฟ พร้อมประตูที่เชื่อมต่อกับพื้นที่สวนด้านนอก ถัดเข้ามาเป็นพื้นที่ห้องครัว พร้อมประตูเชื่อมไปยังลานซักล้างหลังบ้าน เข้ามาที่มุม private zone ตรงนี้จะมีห้องนอนชั้นล่าง สามารถใช้เป็นห้องผู้สูงอายุได้ เพราะเข้าถึงสะดวกและอยู่ติดกับห้องน้ำ สเปคห้องน้ำใช้วัสดุแบบพรีเมียม พื้นที่ใต้บันไดสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่เก็บของได้ บันไดมีหน้าต่างรับแสงขนาดใหญ่เพื่อลดการใช้พลังงาน สเปคพื้นพรีเมียมด้วย SPC Smart Mat เมื่อขึ้นมาชั้น 2 จะพบกับพื้นที่พักผ่อนอเนกประสงค์ มากันที่ Master Bedroom บอกเลยว่าเขาให้มากว้างมาก
สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นมุมมินิบาร์แบบส่วนตัว
หรือจะ built-in เป็น Walk-in Closet ก็ทำได้ เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวแบบพรีเมียม เดินออกมาฝั่งตรงข้ามจะพบกับห้องนอนที่ 2
มีขนาดกว้างขวาง วางเตียงใหญ่ได้สบาย
ติดกันคือห้องนอนที่ 3 โดยมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวทุกห้อง ในส่วนของคลับเฮาส์ของโครงการได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิดบ้านต้นไม้ ที่มีทั้งสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย รวมถึงพื้นที่สีเขียวมากกว่า 4,500 ตารางเมตร ภายใต้คอนเซปต์ OxygenCommunity
ทั้งหมดนี้ราคาพิเศษเพียง 17.9 ล้านบาท ราคานี้หมดแล้วหมดเลย
ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
รอช้าไม่ได้แล้ว
สนใจนัดเยี่ยมชมโครงการได้เลย